วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่น้อยนะคะ จะมาเล่าความประทับใจนะคะ หลังจากที่ดื่มกาแฟ YMCoffeeGold ไปแล้วนะคะ ว่าพี่น้อยรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ดีค่ะ กระปรี้กระเปร่าค่ะ สดชื่น เวลาดื่ม กลิ่นหอมเหมือนโสมค่ะ ดีค่ะ จากตาฝ้า มัวอย่างงี้ ก็รู้สึกดี กระปรี้กระเปร่า แบบ สายตาก็ดีขึ้น
ค่ะ
อืม มันแบบยังไงมันดี กาแฟตัวนี้ดีที่สุด เพราะว่าเคยดื่มกาแฟตัวอื่นมาไม่ดี
ค่ะ
แต่ตัวนี้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
รู้สึกแบบตาสว่าง
เพราะว่าคุณพี่น้อยมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายด้วยใช่ไหมคะ
แบบ ค่ะ
ค่ะ น้องเจนก็เลยแนะนำให้ดื่มกาแฟ
มี
YMCoffeeGold
มัน มันดีต่อสายตาและก็สุขภาพเรา มันมีโสม มันคาเฟอีนไม่แรงค่ะ มันดี รู้สึกดี อยากให้
กลิ่นเป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
เออ กลิ่นหอมค่ะ กลิ่นนี่แบบหอมเหมือนโสมเลยค่ะ ลองหันมาดื่มกาแฟตัวนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ลองดื่ม ลองมาดื่มเลยค่ะ
หลับสบายปกติดีไหมคะ หลังจากที่ดื่มกาแฟไป
หลับสบายค่ะ แบบทำงานนี้ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ค่ะ
รู้สึก รู้สึกสดชื่นค่ะ
โอเคค่ะ
ดีค่ะ
โอ้ดีใจกับคุณพี่น้อยด้วยนะคะ
อืม
ที่ดื่มกาแฟ YMCoffeeGold เพื่อสุขภาพแล้วทำให้ร่างกายของพี่น้อยนะคะ มีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วก็หายเมื่อยนะคะ พี่น้อยดื่มทุกวันหรือเปล่าคะ
ทุกวันค่ะ ตื่นเช้ามาดื่มเลยค่ะ
อ๋อ
ดื่มแล้วก็มาทำงาน
อืม แสดงว่าพี่น้อยเป็นคอกาแฟ
อืม
อ่า
ค่ะ
โอเคค่ะ ก็ยังไงก็ดื่มต่อเนื่องนะคะ จะได้ดีกับสุขภาพ
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบ
สวัสดีค่ะ
ขอบค่ะ